หมอมาขามหวานนี่กูไปซื้อแล้วดูงานนี่ล่ะ
นี่อยู่วังสะพุงนี่
เออผมว่ามาขามหวานมาขามหวานเสียบเสียบมาทำไม
เมืองมะขามหวานกับวังสะพุงมันเลยคือกันหวานบ่
เออคอยจะไปซื้อมาถุงนึงแล้วโลนึงอ่ะ
หัว หัวกับหวานดีเลยเนาะ
ซิมตัวหนาละหวานหวาน
แม่นแล้วนะของดี
ไต่ล่างมาซ้อม
โอ้
มึงยังดวงดีก็กูอยู่
แม่นหยังล่ะ
แกออกมาล่ะหนาวหนาว
ไอ้ตัวบ่มีหมอน
เออ
เอาจังสี่ซะไป
เอาจังเลย
มึงถืออันนี้ไว้เดี๋ยวกูสิไปหาเก้าอี้ไว้กันหามีคนกายไปไกลมาเดี๋ยวเขาต้องจับตรวจอย่างเดียวว่าต้องออกไป
ต้องตรวจก่อน
จุดสกัด
แม่นแล้ว
ขันผู้ชายรอๆขุดตรวจเรียกกู
เอ้ยทำผู้ยิ่งเนี่ย
ว่า ขันผู้ยิ่งเอาไปเผา
ตัว
เพราะว่าผู้ยิ่งแต่ว่าขันคือผู้ชายเต้นยืนเต้นอยู่ทางหน้านี่เอาไปไว้น้ำเหลื่อยผู้นะ
ได้ไปเลยนะนะ
สวัสดีครับรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เรามาเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สองของออนทัวร์ประถมบันเทิงศิลป์เข้ามาเยือนจังหวัดเลย เมื่อคืนนี้ก็ไปแสดงกันที่สนามที่ว่าการอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ในงานเทศกาลฤดูหนาวเขาเรียกว่าว่างานฤดูหนาวอำเภอวังสะพุงนะครับ ซึ่งก็จัดกันเป็นปกติกันมาทุกปีถ้าหากไม่มีเหตุการณ์ของโรคระบาด เมื่อคืนนี้ผมก็มีโอกาสไปเยี่ยม <coughs> ชมให้กำลังใจคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ถึงหน้าเวทีเลยก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมในเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควร เนื่องจากว่าเป็นงานเทศกาลงานประจำปีแล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วยสำหรับค่าบัตรผ่านประตูในการเข้าไปดูเมื่อคืนนี้ก็ สามสิบบาท ผมไปสองคนก็จ่ายไป หกสิบบาท หกสิบ บาทนี่ก็เป็นการดูทั้งทุกอย่างนะครับ ใครจะเข้าไปในงานนะครับ จะไปซื้อข้าวซื้อของซื้อเสื้อซื้อผ้าอาภรณ์จะไปดูหมอร้องหมอลำหรือไปเล่นสเก็ตเล่นรถซิ่งรถอะไรก็ตาม ก็จะต้องจ่าย สามสิบบาทต่อคนเด็กน้อยก็ ยี่สิบบาทอย่างนี้นะครับ ส่วนหมอลำเข้าไปข้างในแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอีกนะครับ ไม่ต้องจ่ายอีก ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวังสะพุงนะครับ เข้าไปชมฟรีกันนะครับ ฟรีเลยนะครับ สามสิบบาทชมทะลุตุโป่งไป เมื่อผมเข้าไปดูแล้วก็ไปพูดจาพาทีรู้จักกับโดยเฉพาะประถมบันเทิงศิลป์นี่ ก็รู้จักกับแต้มคุณแต้มศรีนะครับคุณแต้มศรีก็อยู่ประถมมานาน แล้วก็รู้จักกับแดนเซอร์เก่าๆหลายคนแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่มานะครับก็ได้เข้าไปทักทายปราศัยกับคุณแต้มศรี แล้วก็พระเอกบางคนก็ย้ายไปอยู่คณะอื่นแล้วก็มีนะครับไปครั้งนี้ก็ได้ไปดูไปชมมินิคอนเสิร์ต <coughs> ตอนแรกก็ตกอกตกใจว่าเอ๊ะประถมบันเทิงศิลป์ทำไมเวทีมันเล็กขนาดนี้ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ประถมบันเทิงศิลป์นี่เขามีเวทีใหญ่อลังการแล้วก็มีรถอีกสองคันมาขนาบข้าง เมื่อผมเข้าไปดูแล้ว ก็กลับมาบ้านก็ไม่ได้สนใจจะมาวิพากษ์วิจารณ์ประถมบันเทิงศิลป์หรอกแต่ว่ามีคน เขาทักทายมาขอคลิปเนื่องจากว่าผมไป ไลฟ์สดสองช่วง สามช่วงนะครับ ไลฟ์สดสามช่วงแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงในกลุ่ม ปรากฏว่าคนเขาขอคลิปมา <coughs> เป็นน้องๆจากประถมบันเทิงศิลป์ทักขอคลิปมาผมก็ส่งคลิปไปให้ นะครับส่งคลิปไปให้น้องเขา ก็เขาบอกว่านอกจากจะเขาถามว่าเป็นยังไงการแสดงเป็นยังไงช่วยบอกหน่อยผมก็บอกว่าดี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  ดีในขณะที่เรามีเวลาซ้อมน้อยๆทำได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค น้องเขาก็บอกว่าบอกว่ายังไงยังไงก็ขอคำติ คำนอกจากคำชมแล้วก็ขอคำติเพื่อการพัฒนาวงของเขาต่อไป ผมก็เลยอาถ้าอย่างนั้นก็ขอวิพากษ์วิจารณ์ประถมบันเทิงศิลป์เพื่อการพัฒนา ผมทราบว่าประถมบันเทิงศิลป์นี่ เขารวมตัวกันในครั้งนี้นี่ช้า ช้ามาก ช้ามากจนถึงขนาดที่หัวหน้าน้อยแล้วก็คุณพ่อดาบสอของเราเนี่ย มีการไลฟ์สดที่หลังเพื่อนหลังพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์อีก แล้วก็ประถมบันเทิงศิลป์ไม่เก่งโซเชียลแต่ว่าสมาชิกหลายคนเป็นเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เก่งโซเชียลกันนะครับแต่ของวงประถมบันเทิงศิลป์นี่ไม่เก่งโซเชียล แล้วก็ไปเชิญเอาศิลปินวงนั้นวงนี้มาก็ทำกันเหมือนทุกวง นะครับทำเหมือนทุกวงที่เคยทำมานั่นแหละ จนถึงขั้นเกิดดราม่าว่า วงประถมบันเทิงศิลป์เป็นวงใหญ่ไปซื้อเอา ตัดหน้าวงเล็กไปตัดหน้าวงเล็ก เอาคนมาแสดงไลฟ์สดกลุ่มเปิดของตัวเองเพื่อไปให้กลุ่มปิดกลุ่มหนึ่งของตัวเองเนี่ย ต้องเสียประโยชน์ไปอะไรทำนองนี้ก็ดราม่ากันยาวพอสมควรสุดท้ายก็ออกมาขอโทษขอโพยกัน แต่จะถึงขั้นถือขันดอกไม้มาไหว้คุณพ่อดาบสอกับคุณแม่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนื่องจากก็เป็นคนเคยอยู่วงเดียวกันชั้นลูกชั้นเต้าไว้อย่างนั้นเถอะ นะครับ ผมก็มาดูอันแรกก็คือเอ่อเวที เวทีแม้ทางโฆษกเขาจะบอกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ต แต่ผมดูแล้วไม่มินิเลยนะครับ เครื่องเสียงเขาก็ใช้ของอุบลสายันซาว นะครับ มาดูเครื่องเสียง เวทีก็ตามนั้นนะครับ ชั้นเดียวนะครับสองชั้นกับชั้นนักดนตรี นะครับ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง นะครับ เอ่อเครื่องเสียงก็ปกติประถมบันเทิงศิลป์นี่มอนิเตอร์ด้านหน้าเขาจะดังพอสมควร หลายครั้งที่ผมเคยไปถ่ายคลิปเอ่อเสียงของประถมบันเทิงศิลป์นี่ถ่ายอยู่ข้างหน้าก็พอจะได้ยินเสียงชัดนะครับ แต่ครั้งนี้เสียงก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่เอ่อจะต้องไปถ่ายไปข้างหลังนู่นนะครับ ต้องไปถ่ายข้างหลังถึง ตรงที่เขา mix เสียงเสียงถึงจะดีนะครับ อยากจะฟังเสียงเพราะต้องไปอยู่แถว mix เสียง ผมก็เอาไม่เป็นไรเราถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเพื่อเอามาดูให้เพื่อนได้ชม แล้วก็ไลฟ์สดให้คนที่ไม่ได้ชมชม เพราะว่าของประถมบันเทิงศิลป์เขาก็ใช้กล้องธรรมดา แล้วก็ไลฟ์สด ธรรมดาธรรมดานี่เองนะครับ ถ้าเป็นวงใหญ่ๆที่เขาเล่นโซเชียลเป็น แล้วก็ทำเพจทำอะไรเขาก็จะใช้กล้องไลฟ์สดอีกชุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีรายได้จากเพจ ประถมบันเทิงศิลป์ก็ การไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ ถือกล้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ เวทีเครื่องเสียงเครื่องเสียงก็ถือว่าดังดีนะครับ ถือว่าอุบลสายันซาวนี่ก็มีชื่อมีเสียงกันนะครับ ส่วนเวทีก็เป็นมินิ พอเรามาแดนเซอร์แดนเซอร์ของประถมบันเทิงศิลป์มินิแต่ไม่มินิ มินิแต่ไม่มินิก็ถือว่าอลังการเต็มเวทีนะครับ คุณพ่อดาบสอบอกว่ามินิแต่ไม่มินิก็ไปดูแล้วจริงๆนะครับ จริงๆก็ถือว่าอลังการระดับนี้ การเตรียมตัวระยะเวลาสั้นๆ ใครๆเขาก็ไม่กล้าที่จะลงทุนกันมากมาย นะครับ เพราะว่าลงทุนไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเอาลูกเอาเต้ามากินข้าวกินน้ำมาฝึกมาซ้อม อยู่ที่บ้านของตนเองแล้วเนี่ย จะทำให้เราได้ออกงาน แล้วก็มีเงินเข้ามาหรือไม่ เพราะการที่จะนำคนเป็นร้อยๆคนมานั่งมากินมานอน มาซ้อมอยู่ที่บ้านของตนเองเนี่ย มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายมากพอสมควร เรามีครอบครัวสี่คนห้าคนทำมาหากินอยู่บ้าน นะครับ ก็ต้องใช้นี่เอาคนหลายหลายคนเกือบร้อยมาอยู่ด้วยกันทั้งนักดนตรีทั้งอะไรนี่ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมากพอสมควรใครๆก็ไม่อยากจะลงทุน แล้วก็ไม่กล้าลงทุนแล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงด้วย เนื่องจากว่าปีนี้รัฐบาลประกาศแล้วบอกว่าจะทำให้ได้จะเปิดประเทศรัฐพวกหมอร้องหมอลำนักดนตรีนักแสดงทุกอาชีพก็โอ้โหนะครับ ดีใจกระโดดโลดเต้นกันยิ่งใหญ่ร้านอาหารร้านอะไรก็ได้จะเปิด แต่เพื่อมาถึงโอไมครอนมันมานี่ก็ทำให้ พอสมควรนะครับ พอสมควรที่เราจะต้องเอียงกระเทเร่อาจจะเซไปหลายคน นะครับ แต่ว่าคุณพ่อดาบสอทำในเรื่องแดนเซอร์เมื่อคืนนี้ก็โอเคผ่าน นะครับเครื่องเสียงก็ผ่าน แต่เราก็มารอชมกันวันที่สิบเก้าน้องๆเขาบอกว่าอยากจะรู้อยากจะวิจารณ์จริงๆต้องรอชมวันที่ยี่สิบเก้า บังเอิญว่ายี่สิบเก้านี่ผมไปดูไม่ได้ ยี่สิบเก้านี่ผมไปดูไม่ได้ผมก็เสียดายอยู่นะครับ ผมอยากจะไปดูวันที่ยี่สิบเก้าเหลือเกิน แต่ว่าบังเอิญผมจะต้องเอ่อไปพักนะครับเพราะว่าสามสิบคุณหมอนัดนี่ก็ไปไม่ได้ไม่งั้นก็จะไปเยี่ยมบ้าน คุณพ่อถึงถิ่นพอสมควรบ้านผือขอนแก่นก็ไม่ใช่ไกล ก็อาจจะอยากไปดูว่าทำได้ดีขนาดไหนนะครับเราก็จะได้วิพากษ์วิจารณ์เพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนานะครับ กันนะครับ ก็เสียใจจริงๆว่าไม่ได้ไปชมคุณพ่อวันที่ยี่สิบเก้าแต่ถ้าสามสิบได้ยินว่ามีสองวันใช่ไหมถ้าสามสิบนี้อาจจะไปนะครับไปคุณหาคุณหมอเสร็จก็จะไต่ไปดูพอสมควร เราก็มาดูวิจารณ์มินิมินิ สรุปว่ามินิไม่มินิทั้งเครื่องเสียงทั้งแดนเซอร์มาดูนักร้องหมอร้องหมอลำมาดูเสียงของแต่ละคน โอ้โหดาวไล่ผู้ยิ่งเพิ่นแม่ ดาวไล่ผู้ยิ่งน้องเป้ปูเป้ออกมานี่โอ้โห พอเล่าล่ำขึ้นคนชี้คมตั้งสาบลาบลวด ป้าทนน้องปูเป้ยังมาล่ำมวนคนกะงามล่ำกะมวน ผมว่าปูเป้กับยูกิ เพ็ญผกานี่โอ้โหเสียงคล้ายๆคลึงกันเลยเด้ เสียงคล้ายคลึงกันมาก นะครับแล้วก็เสียงดีมาก ถึงบางครั้งน้องปูเป้อาจจะลืมกรอนลำกรอนร้องบ้างเนื่องจากมันห่างเหิน เพราะว่าคนๆเขาก็บอกว่าคุณพ่อดาบสอก็จับมาซ้อมไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาออกงานเลยนี่นะครับก็ทำให้เรายังขาดการซ้อมมากก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะลืมเนื้อบ้างถึงแม้หลายวงที่ มีการฝึกซ้อมมาก็ลืมเนื้อเป็นบางครั้งก็ต้องช่วยกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็รอดไปด้วยดีมีอยู่ครั้งหนึ่งอยู่หน้าเวทีนะครับน้องปูเป้ก็เซไปเลยทีเดียวเพราะว่ามีใครไม่รู้ไปดึงน้องปูเป้นะครับล้มลงแล้วก็ทำให้ร้องเอ่อไม่จบนะครับ ก็เดินออกไปที่อื่นนะครับโฆษกเขาก็มาเอาน้องปูเป้เดินเข้าไปสู่วงนะครับ ก็ยอมรับน้องปูเป้นี่โอ้โหร้องเสียงเพราะแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นก็เพราะนะครับคนอื่นก็เพราะ บทบาทการแสดงของ ดาวร้ายนะครับพระเอกนางเอกทุกคนซุ้มเสียงดีถือว่าโอเคใช้ได้ผ่าน นะครับถึงแม้จะมีคนออกจากวงไปหลายๆคน ก็ยังรักษาความเป็นประถมบันเทิงศิลป์โดยเฉพาะ ช่วงของตอนร่ายรำช่วงของตอนร่ายรำ นะครับตอนนี้ครับ ช่วงนี้ตอนร่ายรำ เขาก็รำเป็นเรื่องเป็นราวแม้เมื่อคืนนี้จะเลิกตอนตีสี่ นะครับ แม้จะ ตอนตีสี่นะครับเลิกตอนตีสี่ทำให้มัน ไม่ ทำให้มันไม่ จบเรื่องนะครับทำให้ไม่จบเรื่องแต่ก็โอเคถือว่ารำได้ดีร้องได้ดีนะครับรำได้ดีร้องได้ดี นะครับ รำได้ดีร้องได้ดี ผ่านนะครับผ่านถือว่ารักษาความเป็นประถมบันเทิงศิลป์เอาไว้ได้ดีพอสมควร นะครับ เอ่อเรามาดูถึงเรื่องตลก ตลกก็ยังครบเครื่องเรื่องของประถม โดยเฉพาะเรื่องของมะขามหวานเมื่อคืนนี้ก็ทำให้คนหัวเราะพอสมควร ซึ่งมะขามหวานเมืองเลยเราก็รู้อยู่ว่า ในบางครั้งมะขามหวานดอกไฟบานมะขามหวานเมืองเลยเนี่ยมันก็จะมีรสเปรี้ยวในบางปี นะครับอย่างปีที่แล้วนี่ผมไม่ซื้อมะขามหวานกินเลยนะครับ ผมไม่ซื้อมะขามหวานกินแล้วก็ชาวสวนไม่ผมซื้อกินเขาบอกว่ามะขามหวานปีนี้เปรี้ยวนะครับหมายถึงปีที่แล้วนี่เปรี้ยวเราก็ไม่ซื้อกินแต่พ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็ยังเอามะขามเปรี้ยวมาขายอยู่แม้จะเปรี้ยวก็ยังอยากจะได้ตังค์อันนี้ก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าก็ขอต่อว่าคนเมืองเลยที่เอามะขามหวานผสมมะขามเปรี้ยวมาทำให้ราคาค่างวดของมะขามหวานเมืองเลยมันเสียไป นะครับก็ดูตลกก็ยังครบครันสามารถดึงเอาตลกสดๆที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเอามาขึ้นเอ่อมามาขึ้นมาแสดงได้นะครับ เอ่อคุณ คุณพ่อผมก็ไปทักทายคุณพ่อคุณพ่อก็บอกว่าอ่ะก็พัฒนากันไปทำกันไปนะครับ วันนี้ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่ที่บ้านติดต่ออำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับวันนี้เสียบัตรคงไม่ใช่สามสิบแล้วอาจจะร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ นะครับก็ว่ากันไปสำหรับคืนนี้ที่ประถมบันเทิงศิลป์ที่บ้านติดต่ออำเภอเมืองจังหวัดเลย เราวิจารณ์กันมาถึงส่วนเรื่องศิลป์การแสดงอะไรเนี่ยผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องศิลป์การแสดงออกลวดออกลาย เหมือนกับกลุ่มหลายกลุ่มที่เขาพูดกันนะครับ ก็ถือว่า เอ่อก็ แสดงได้ดีหน้าตาของนักแสดง วงประถมบันเทิงศิลป์นี่ผมบอกว่าโอ้โห หน้าตายังจิ้มลิ้มพริ้มเพลาน่ารักน่าเอ็นดูนะครับน่าชมหลายคนก็เป็นคนเก่าคนดั้งคนเดิมอยู่ประถมบันเทิงศิลป์ครับ ยังไงยังไงก็ต้อง ให้กำลังใจหมอลำทุกคนก้าวผ่านกันไปด้วยดี หลายคนเขาก็บอกว่าเป็นห่วงเรื่องของคลัสเตอร์หรือเปล่า นะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเรื่อง save ระเบียบวาทะศิลป์เนี่ย หลายคนเขาก็มาพูดบอกว่าพูดดีๆซีกองข่าวหรือเปล่า เรื่องโรคระบาดมันก็รู้กันไปทั่วนะครับคุณพ่อเอ๊ะแล้วก็ต้าวหยองแล้วก็น้องเขาก็เคยติดมาผมก็เคยพูดไปแล้วซึ่งใครก็ติดได้นะครับนี่ไพบูลย์แสงเดือนกระต่ายพรรณนิภาเขาก็ติดมาเหมือนกันเขาก็รักษาแล้วก็หายได้เหมือนกันติดได้หายได้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่ประการใดนะครับไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่ประการใด เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจเมื่อติดได้ก็ต้องรักษาได้แล้วก็หายได้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับวิจารณ์กัน น้อยๆด้วยสติปัญญาน้อยๆนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจวงหมอลำทุกวงแล้วก็ให้กำลังใจประถมบันเทิงศิลป์ให้กำลังใจคุณพ่อดาบสอให้พัฒนาวงการหมอลำนะครับอยู่ต่อเนื่องแล้วก็มีนายน้อยหัวหน้าน้อยมาพัฒนาหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ให้อยู่กับคู่ชาวอีสานคู่กับชาวไทยสืบไป ลำดับนี้สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ชาว แฟนคลับหมอลำทุกคนให้มีความสุขความเจริญกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตัวพระว่างใช่ยมังคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินถง ให้ห้องใสดังท่องในเบาให้คนท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนยางแกงแขนได้เงินล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ